โอ้ย เห็นดอกไม้ไหมคะ สีเหลืองสีขาว ก็จะชุ่มฉ่ำมากนะคะทุกคน ถ้าเราอยู่ ถ้าเราอยู่แบบเออ ผ่านนะ นั่งรถเราก็จะไม่เห็นบรรยากาศเราเหนื่อย เราเหนื่อยนะคะทุกคนแต่เพียงแต่ว่า คุ้มนะคะ มันคุ้มค่า คุ้มค่า แต่ว่าเราขึ้นมาสูงเกือบ สองพัน เมตร มันก็จะ เย็นๆนะคะ เสื้อผ้านี้เราต้องเตรียมเอามาเลยนะคะ บนเขาอากาศก็จะเปลี่ยนแปลง เออ ง่าย เร็วนะคะทุกคน ป้าเล่แกก็เดินฝั่งนู้น พี่นีพี่นีก็จะเดินฝั่งนี้นะคะ เพราะว่า เปลี่ยน เปลี่ยนเส้นทางนะคะทุกคน อืม สลัดฟันสิงโต งามมากเลย อันนู้นก็จะเป็นฟาร์มเออ เออ แพะ ไม่ใช่ เรียกก็จะไม่ค่อยเป็น โอ้ย ฟาร์มเลี้ยงงัว เราก็จะเปลี่ยน เส้นทางเดินนะคะทุกคน พี่ณีก็จะเปลี่ยน เส้นทางเดิน คือว่าตอนที่เราเดินมา มันคุลุขละนะคะทุกคนขรุขระมาก คือ คนที่เขาเดินมานะเขาจะใช้เวลาการเดินแค่ ชั่วโมงสิบนาทีชั่วโมงครึ่งนะ แต่ สำหรับพี่ณี กับป๋าเลเนาะก็มากันเรื่อยๆไต่กันมาเรื่อยๆ เราก็จะใช้ การเดินเออ <laughs> สองชั่วโมงครึ่งนะ ก็จะทำเออมากกว่าคนอื่นเนาะเพราะพี่นีถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายคลิปด้วย ภูเขาลูกนี้น่าเดินนะคะทุกคนน่าเดินสำหรับคนที่ชอบเดิน เพราะว่าการ เราเดินบนภูเขานี่เรา เราได้เออ ได้อะไรเยอะเลยนะคะทุกคน นี่ ทางเดิน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มงัว อันนี้ลูกอะไรลูก ลูกแกะลูกอะไร สวยมาก เป็นธรรมชาติของ สาวน้อย สาวเหลือน้อยนะคะทุกคน
Là, la, la montagne qui est tout à droite, c'est des Diablerets.
อ่า
Et la montagne qui s'appelle les Diablerets.
มันก็จะติดกับวันเล่นะคะ เดินไปนิดเดียวก็เข้าเขตวันเล่